บทที่แปด ฝากตัวเป็นศิษย์ ข้าไฉหรงฉาง ข้าไปหลิงเยี่ย ทั้งสองถูกรับเข้าไปในจวนสกุลกงแต่ไม่ได้พบปรมาจารย์กงซิ่วอีตามที่ตั้งใจไว้เนื่องจากสำนักศึกษาที่อยู่ในเขตราชฐานหลวงเกิดเหตุไม่ชอบมาพากล ในฐานะคุณนางคนสำคัญของราชสำนัก และมีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักศึกษาเจิ้งส่วนฉูโดยตรงโดยเหตุนี้ผู้อาวุโสกงจะไม่ไปก็ไม่ได้ เช่นนั้นไฉหรงฉางกับไปลิงเยี่ยกำลังยิ้มแฉ่งเอื้อนเสียงสดใสไพเราะเพราะพริ้งให้ผู้ใดฟัง กงซินเย่เด็กหญิงวัยสามขวบหลานสาวคนงามของผู้เฒ่ากงนอกจากเป็นบุตรสาวของคุณชายใหญ่กงเสวียหานกับคุณหนูสามตระกูลลินหลินจือเฟยกงซินเย่หรือพวกบ่าวไพร่เรียกจนติดปากว่าคุณหนูซินเย่นางยังเป็นแก้วตาดวงใจของผู้เฒ่ากงซินอีอีกต่างหาก ส่วนสิ่งมีชีวิตสีส้มขนปุยซึ่งกำลังเดินนวยนาดอยู่บนกำแพงสูงมันคือสัตว์เลี้ยงของคุณหนูซินเย่แมวอ้วนสุดเย่อหยิ่งตัวนั้นมีชื่อว่าเสี่ยวฉุยกิจวัตรประจำวันของมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ากินกับนอน คุณหนูซินเย่ให้ความสำคัญกับเสี่ยวฉุยค่อนข้างมากเสี่ยวฉุยจึงติดนิสัยขี้เอาแต่ใจมาจากเจ้านายของมัน ข้าเคยได้ยินท่านปู่พูดถึงผู้เฒ่าหวังอยู่บ่อยๆไม่คิดว่าวันนี้จะได้พบศิษย์ทั้งสองของผู้อาวุโสโดยบังเอิญ บิดามารดาไม่อยู่ท่านปู่ก็ไม่อยู่จวน หน้าที่ต้อนรับแขกจึงตกมาเป็นของเด็กหญิงวัยสามขวบอย่างกงซินเย่ ฮึมบังเอิญที่ไหนกันพวกข้าเดินทางไกลตั้งหกคืนเจ็ดวันกว่าจะมาถึงที่นี่เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เจ้าอ้วนไฉหรงฉางปากไม่มีหูรูดคิดอย่างไรก็พูดออกไปอย่างนั้นสุดท้ายก็ต้องโดนนิ้วมือเรียวของหลิงเย่อุดไว้อีกตามเคยก่อนจะยัดขนมเฉียนกัวตามไปติดๆเข้าใจผิดแล้วพวกข้าคือศิษย์จากสำนักซานไม่ใช่ศิษย์ของผู้เฒ่าหวัง ไปหลิงเย่รีบพูดแก้ต่าง คุณหนู นายท่านใหญ่กลับมาแล้วขอรับ พ่อบ้านอาวุโสเข้ามากระซิบจากด้านหลังแต่พูดยังไม่ทันสิ้นเสียงกงซินเย่รีบหยัดกายขึ้นยืนแล้วซอยฝีเท้าต้วมเตี้ยมไปชะเง้อชะแงอยู่หน้าซุ้มประตูทันทีที่เห็นท่านปู่ลงจากกระโจมรถม้าหลานสาวคนงามอ้าแขนกว้างวิ่งเข้าไปกอดหมับเข้าที่หน้าขาของท่านปู่หัวกลมทุยของนางคลอเคลียอยู่เช่นนั้นน้ำเสียงงุดงอดเบาบางแต่จับเป็นภาษาได้ง่ายๆเยอะต้อนรับแขกให้ท่านปู่ได้เป็นอย่างนี้ไม่เชื่อก็ถามพ่อม่านฟังดูเถิดเจ้าค่ะ หลานสาวขี้ฟองและเป็นคนบ้ายอมาแต่ไหนแต่ไรส่วนหนึ่งเพราะถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีทุกคนในจวนตามใจซินเย่เสมอนางจึงกลายเป็นเด็กที่ต้องการคำชื่นชมตลอดเวลาอย่างที่เห็น <laughs> ดีดีดีเหลือเกิน ไม่มีใครหน้าไหนดีเด่นได้เท่าหลานสาวของข้าอีกแล้ว กงซิงหวีในวัยเจ็ดสิบปีดูกระฉับกระเฉงไม่ต่างจากคนรุ่นราวหกสิบปีสีหน้าค่าตาบ่งบอกว่าเขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาไม่แปลกที่กงซินเย่จะรักท่านปู่มากกว่าพ่อแม่ของตัวเองเสียอีก เป็นอย่างไรคนที่ผู้เฒ่าหวังส่งมาล่อเราหรือไม่ กงซินหวีพูดเสียงดังติดตลก กงซินเย่ถูนิ้วมือดุนปลายคางออกเสียงงืมในลำคอสีหน้าบ่งบอกว่าครุ่นคิดอย่างหนักเงียบงันไปครู่หนึ่งก็จะตอบเสียงเจ้ยแจ้วว่า อืม คนหนึ่งพูดจาดีหนึ่งคนพูดจาไม่ดีถามถึงองค์รวมของหน้าตานับว่าเสมอกัน <laughs> เจ้าเลือกได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น กงซิงอุยใช้กุศโลบายในการพร่ำสอนหลานสาว อืม ในเมื่อหล่าเหลาใกล้เคียงกันสินเย่ควรประเมินจากบุคลิกภายนอกกับสัดส่วนรูปร่างถึงจะถูก ชายลงช่างอวบอ้วนกินจุและพูดมาก ส่วนไปหลิงเย่พูดน้อยหลักแหลมถ่อมตน รูปร่างสันทัดสมส่วน อืมเช่นนั้นเย่เอ๋อคิดว่าไปหลิงเย่หล่อเหลาที่สุด เด็กหญิงวัยสามขวบพินิจพิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนวาจาที่ใช้ล้วนฉะฉานและตรงไปตรงมาเพียงเท่านี้ก็ทำให้กงเซียงหวีภูมิใจในตัวหลานสาวจะแย่ธรรมเนียมบ้านอื่นอาจรักหลานชายมากกว่าหลานสาวแต่ใช้ไม่ได้กับสกุลกง ตราบใดที่เป็นมนุษย์มีเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนกันผู้ที่เจริญแล้วไม่ควรตัดสินว่าเพศไหนดีเพศไหนด้อยเพราะในความเป็นจริงทุกเพศทุกวัยล้วนมีความมหัศจรรย์ที่แตกต่างกันด้วยกระบวนความคิดที่ลึกซึ้งและแตกต่างจากคนทั่วไปทำให้กงซิงอุ๋ยเป็นราชครูคนสำคัญของแผ่นดินกัวชูอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ อืมเด็กวัยสามขวบรู้จักที่วิเคราะห์ได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาในสายตาข้าเย่เอ๋อคือยอดผู้เยาว์ที่น่าเลื่อมใสที่สุดในใต้หล้า กงซิงอุ๋ยจูงมือซินเย่เดินไปเรื่อยๆสลับเอื้อมมือไปลูบหัวพร้อมทั้งเอ่ยปากชมไม่ขาดปากผู้เฒ่าให้ท้ายหลานสาวอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เย่เอ๋อรักท่านปู่ที่สุด เด็กหญิงยิ้มแฉ่งเบิกบานใจ อืม แต่มีอย่างหนึ่งที่เย่เอ๋อควรรู้ไว้ เจ้าบอกว่าไฉหรงฉางอวบอ้วนหลงพุงแล้วเย่เอ๋อเล่าพร้อมเพรียวกว่าไฉหรงฉางตรงไหน ผู้อาวุโสกงซิงอุ๋ยพูดฉอล้อหยอกเย้าหลานสาวตัวน้อยเพราะถูกเลี้ยงดูอย่างดีอาหารการกินไม่เคยขาดกงซินเย่จึงอ้วนเป็นเจ้าลูกหมูไม่ได้ต่างจากไฉหรงฉางนัก <laughs> เย่เอ๋อเป็นเด็กอ้วนที่น่ารักส่วนคนผู้นั้นเป็นเด็กอ้วนที่น่าชังเปรียบเทียบกันได้เสียที่ไหน กงซินเย่หัวเราะเหอะแหะแก้เขินก่อนจะแก้ต่างให้ตัวเองหน้าตาเฉยเหมือนสำนวนที่ว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น อืม คราวหลังอย่าวิจารณ์คนอื่นแค่ภายนอก เข้าใจหรือไม่ ผู้เฒ่ากงเคาะหน้าผากหลานสาวตัวยุ่งไปทีหนึ่ง ก่อนจะถูกเจ้าตัวสะบัดมือทิ้ง และวิ่งหัวสั่นหัวคลอนไปที่ไหนก็ไม่ทราบ คารวะผู้อาวุโส คารวะผู้อาวุโส เสียงสะท้อนจากผู้เยาว์สองคนดังมาจากศาลาทรงแปดเหลี่ยมทิศประจิม อ๋อ เจ้าคือไฉหลงฉาง ส่วนเจ้าคือไปลิงเย่สินะ กงซิ่งอุยหยุดเท้าแล้วสบตากับเด็กทั้งสองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะสลับไปมองแต่ละคนอย่างเพ่งพิศ แค่ฟังคำวิจารณ์จากเย่เอ๋อก็น่าจะพอเดาได้ว่าใครคือไฉหลงฉาง ใครคือไปหลิงเย่ แต่ที่ชัดเจนที่สุดเห็นทีจะเป็นใจความในจดหมายที่หวังเยี่ยนเฟิงส่งมา ไม่เพียงฝากฝังความต้องการมอบหมายให้กงซิ่งอุยสั่งสอนและฝึกฝนให้ไฉหลงฉางรู้จักควบคุมพลังยุทธจากเส้นปราณบริสุทธิ์ ยังระบุอีกว่าไฉหลงฉางมีรูปร่างอย่างไร ไปหลิงเย่มีรูปร่างอย่างไร ไม่เพียงอธิบายได้ละเอียดหมดจด ภาพที่ผู้เฒ่าหวังว่าด้วยพู่กันหยาบยังเหมือนตัวจริงมากถึงเจ็ดส่วน ท่านผู้อาวุโสรู้จักพวกข้าได้อย่างไรครับ ไฉหลงฉางเอียงคอถามด้วยความสงสัยใคร่รู้ ยามอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ไฉหลงฉางลดท่าทางโอหังของตนลงไปมาก ถือว่ายังรู้ความอยู่พอตัว <laughs> เด็กโง่ กว่าพวกเจ้าจะเดินทางมาถึงตาเฒ่าหวังส่งจดหมายหาข้าเกือบทุกวัน พวกเจ้าทั้งสองน่าจะสำคัญกับหวังเยี่ยนเฟิงอยู่พอตัว ในเมื่อรู้อย่างนี้ข้ายอมใส่ใจและไม่เพิกเฉยที่จะทำความรู้จักกับพวกเจ้าแน่นอน เพียงได้เห็นหน้ากันครั้งแรก ผู้เฒ่ากงซิ่งหวีรู้สึกถูกชะตากับเด็กทั้งคู่อย่างบอกไม่ถูก อีกประการหนึ่งก็สัมผัสได้ว่าไฉหลงฉางไม่ใช่เด็กกะโหลกกะลาทั่วไป นอกจากนี้ยังสัมผัสได้ถึงขุมพลังสองสายที่ไหลเวียนอยู่ในกายของหลงฉางอีกด้วย ผู้อาวุโสกงกับผู้อาวุโสหวัง หน้าตาคล้ายคลึงกันมาก ข้าผู้เยาว์ขอบังอาจถาม ท่านทั้งสองใช่พี่น้องสายเลือดเดียวกันหรือไม่ ไปเลียงเยี่ยประสานมือคำนับอย่างนอบน้อมก่อนจะถามบางอย่างที่รุกล้ำความเป็นส่วนตัวของอีกฝ่ายพอสมควร หากเป็นผู้อาวุโสท่านอื่น ไม่แน่ว่าคงถือโทษโกรธเคืองอยู่บ้าง ทว่ากงซิ่งหวีนอกจากจะไม่ส่อแววว่าโกรธเคือง ยังหลุดหัวเราะร่วนออกมาอย่างชอบอกชอบใจ ก่อนจะเอ่ยว่า <laughs> น่าสนใจ น่าสนใจ เจ้าเองก็น่าสนใจ พี่ใหญ่หวังส่งเพชรเม็ดงามไม้ข้าเจรนายถึงสองคนเชียวหรือนี่ กงซิ่งหวีต้อนเด็กสองคนให้กลับเข้าไปนั่งในศาลาทรงแปดเหลี่ยม ก่อนจะค่อยๆซักถามประวัติของแต่ละคนอย่างละเอียด แต่ก็ต้องผิดหวังไปตามระเบียบ เมื่อประวัติชาติเกิดที่กงซิ่งหวีต้องการไม่มีให้ขุดคุย ในเมื่อซักถามกันมาพอประมาณ ก็ถึงเวลาที่กงซิ่งหวีจะกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของตนเองเสียบ้าง ทว่าก่อนที่จะได้ฟังเรื่องราวเหล่านั้น กงซิ่งหวีตั้งเงื่อนไขเป็นข้อแลกเปลี่ยนว่าผู้เยาว์ทั้งสองจะมีสิทธิ์ได้รับรู้ประวัติของกงซิ่งหวี ก็ต่อเมื่อยินยอมกราบกรานกงซิ่งหวีเป็นอาจารย์